สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี <coughs> วันนี้ผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งครับ เช้าๆอย่างนี้ครับ ผมเห็นนายอนุทินชาญวีรกุลครับไปเยี่ยมทหารที่ขาขาด จากการที่โดนระเบิด ก็ต้องบอกละครับว่า การแสดงออกของนายอนุทินชาญวีรกุลครับ มันทำให้ผมเนี่ยหดหู่ใจ และคนหลายๆคนครับที่เขาดูแล้วครับ ใส่ชุดลายพราง เข้าไปเยี่ยมทหารครับ คือคนมองบางทีมันก็สมเพชน่ะ หลายคนบอกว่าธรรมดาเราก็เห็นความสูญเสียของทหารเขาก็ร้องไห้ แต่อย่าลืมว่าท่านนะ ผมใช้คำว่าท่านนะ ที่หลายคนเรียกว่าเป็นนายกรัฐมนตรี อย่าลืมว่าตอนนี้ครับอยู่ในยามศึก ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ศึกนะ อยู่ยามรบยามศึก ไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาอะไรก็แล้วแต่ ที่ไปเช็ดน้ำตา อยู่หน้าเตียงของทหารที่สูญเสีย มันจะซึ้งเกินไปหรือเปล่าครับ มันมองเห็นความอ่อนแอของผู้นำของประเทศ ครั้งหนึ่งที่ผมเห็นอนุทินชาญวีรกุลร้องไห้ ตอนแถลงข่าวโดนต่อว่าในช่วงของโควิด-19 เขาเรียกว่าหมอหนู ออกมาบีบน้ำตาบอกทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับ มีคนกล่าวหามีคนครหา อนุทินชาญวีรกุลร้องไห้ร้องห่มฟูมฟักฟูมฟาย มาถึงวันนี้ครับเห็นอนุทินชาญวีรกุล อย่าลืมว่าอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนเป็นแม่ทัพครับ มันต้องมีความเข้มแข็ง เป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องประชาชน คุณไปหลั่งน้ำตา คุณไปเช็ดน้ำตา แล้วมีคนโพสต์ คนโพสต์ก็คือทีมงานพวกคุณนั่นแหละ จะไปสร้างอะไรสร้างเครดิตสร้างความรักใคร่สร้างเขาเรียกสร้างศรัทธา สร้างคะแนนสงสารนะครับ อย่าลืมว่ายามสุขนี่เราต้องยามศึกนี่ครับ เราต้องสร้างความเข้มแข็ง เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนครับ ไม่ใช่ไปเปิดเผยความอ่อนแอของตัวเองครับ มึงจะเอาอะไรไปสู้กับเขาอ่ะ ถ้าจะหวั่นไหวขนาดนั้นครับ หรือแกล้งบีบน้ำตาเลยฮะ หรือเป็นน้ำตาจระเข้ครับ หลายคนเขาคงจะสงสารครับ จริงอยู่ครับ ความเข้มแข็งของผู้นำมันต้องมีไง ผมก็เห็นนะ หลายๆคนไปเยี่ยมทหารเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพนายกองต่างๆครับ เขาไม่แสดงออกแบบนี้นะครับ แต่อนุทินชาญวีรกุลกลัวไม่ได้ซีนหรือเปล่าผมไม่รู้ กลัวไม่ได้ซีน กลัวคะแนนเนี่ยจะหลุดไปหรือเปล่า ต้อง action ซะหน่อยครับ ต้องดราม่าซะหน่อยครับ คือถ้าเป็นคู่ต่อกรคู่ที่ต่อสู้กับเราเนี่ยครับ เขาบอกว่าใจปลาซิว ใจจิ๋มมดเขาบอก แล้วจะไปสู้กับใครครับ สู้กับใครครับ ในเมื่อผู้บัญชาการกองทัพเนี่ยครับ ต้องบอกเป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเนี่ยครับ เป็นนายกรัฐมนตรีอ่อนแออย่างนี้ก็บ่งบอกให้เห็นว่า ทุกครั้งครับ ที่มีการรบนะครับ ที่มีการแสดงออกครับ ที่พี่น้องประชาชนต้องการขวัญกำลังใจครับ แต่อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยต้องบอกว่าตีบทแตกครับ เอาน้ำตามาให้เห็นเลย คือความเสียใจแต่เสียใจได้ครับ แต่การแสดงออกครับ ไม่ควรเอาภาพนี้ออกมาครับ เขมรมานั่งหัวเราะเลยผมบอกเลย ยามที่พี่น้องประชาชนต้องการกำลังใจ มึงจะรบหรือไม่รบ มันต้องเข้มแข็งครับ มันต้องเด็ดเดี่ยว ลูกผู้ชายครับ การสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดา เนี่ย เห็นไหมฮะ ออกมาสนั่นหวั่นไหวนี่ครับ นี่ก็อาวุโสคนหนึ่งเขาบอกว่าทหารมีแต่สูญเสีย สุขุมเตือนครับนะเปิดศึกรบครับไม่ใช่ทางออกปมไทยกัมพูชานะครับเอาจะทำยังไงล่ะครับ ส่งน้ำหวานไปให้เขาเหรอสุขุม ก็มันทำอยู่อย่างนี้ครับไม่รบทำไงครับ ในเมื่อขบวนการต่างๆครับ คนที่บริหารประเทศชาติแท้ๆนะครับ การเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนก็ไม่เกิด ไม่เคยยื่นไปให้เขาเลยครับ ว่าเราต้องการอะไร สิ่งที่เราสูญเสียไปแล้วนี่ครับ ผมก็บอกมาตลอดว่าการรบมันไม่ดีครับ แต่ถ้ามันดื้อมันมึน มันก้าวร้าวครับ ก็ควรที่จะสั่งสอนมันครับ ก็คือมันไม่เอาอะไรสักอย่างครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยครับ สันติพงษ์สันติภาพที่ไปเซ็นกันเนี่ยฮะ มันตอบสนองคุณสักอย่างไหมล่ะสุขุม หรือรัฐบาลเนี่ย มันเป็นรัฐบาลพิเศษ พิเศษกว่าใคร ไม่ต้องรบหรอกครับ รอเจรจา ถ้าไม่รบก็ไปนะไม่ทำตามมติเขาล่ะ ส่งเชลยศึกเข้าไปให้เขาออมชอมกับเขาทุกที่ครับเขมรอยากได้อะไรก็เอาไป บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเอาไปหมดเลยครับ มันก็ไม่รบเท่านั้นเองครับ แต่พี่น้องยอมนะไหมพี่น้องยอมไหมสุขุม พี่น้องยอมเสียเปรียบไหมนะครับ พี่น้องไม่ยอมอ่ะ มันถึงเป็นแบบนี้ไง แม่ อนุทินชาญวีรกูลเข้ามาเนี่ยครับ หลายอย่าง แม้แต่พรรคการเมืองที่ไปสนับสนุนให้อนุทินชาญวีรกูลมาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ไม่รับผิดชอบอะไรครับ นี่ล่าสุดครับ ข่าวเขาบอกว่าเปิดบันทึกคำให้การพยานคดีหัวสวขอให้นะขอกลับคำให้การเดิมถูกอ้างข่มขู่ล่อลวง ยัดคดีให้ซัดทอดใส่ร้ายภูมิใจไทยครับ เห็นไหม ความชิบหายมันมาเยือนแล้วครับ ประเทศไทยครับ มันชัดเจนครับ ว่าทุกอย่างครับ โดนจัดวางไว้แล้วครับ โดนสกัดกั้นไว้หมดครับ เขามั่นใจแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนี่ครับ เขาคุมอำนาจไว้หมดแล้วครับ พยานปากกล้า โดนกล่อม แต่ก่อนเนี่ย หลั่งไหลกันเข้ามาครับ มาให้การกับดีไอ ตอนนี้มั่นใจแล้ว ว่าองค์กรอิสระต่างๆครับ ผู้มีอำนาจต่างๆนี่ครับ เปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือไปแล้วครับ กลับคำผมก็ต้องถามบอกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใครจะรับผิดชอบครับ ผมชี้หน้าด่าเลยครับพรรคประชาชนต้องรับผิดชอบครับ ถ้าคดีนี้มันหลุดไปครับ คดีหัวสวนี่ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ครับ ต้องบอกว่าพรรคประชาชนทำบาปทำกรรมไว้กับระบอบประชาธิปไตยใหญ่หลวงมากครับ มึงตายกี่ชาติก็ชดใช้ไม่ได้หรอกครับ เพราะประเทศชาติมันเสียโอกาส ประเทศชาตินะครับ มันเลวร้ายลงครับ มันน่าสมเพชจริงๆอะ หลายคนบอกหนุ่มเสรภูมินี่ครับ ทำไมจองล้างจองผลาญกับพรรคประชาชนเหลือเกินครับ ก็ดูสิครับ เรื่องเขาจะจับโจรได้อยู่แล้วครับ แต่แม่งไปสถาปนาโจรมาเป็นเจ้านายครับ ให้มีอำนาจ ให้โจรมาแทรกแซงขบวนการทั้งหมดครับ แล้วอย่างนี้ครับ จะให้ผมบอกว่าพรรคประชาชนทำดีเลิศประเสริฐศรีแล้วครับ อย่าไปแตะไปต้อง อย่าไปด่ามันครับ ผมด่าแค่นี้ยังไม่สะใจเลยครับ ถ้าว่าเกิดว่าขบวนการทำอะไรมันไม่ได้เลยครับ มันลอยนวลนะ ไอ้สวสกปรกพวกนี้ ได้อยู่ในตำแหน่งจนครบวาระนะครับ ผมตั้งปณิธานไว้ในตัวเองเลยครับว่าผมก็จะเป็นศัตรูกับพรรคประชาชนไปจนตาย เพราะอะไรครับ พี่น้องก็เห็นนะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ อีกฝั่งหนึ่งพยายามครับ พยายามที่จะทำความกระจ่างให้กับสังคม แต่มึงเองเนี่ยก็เสือกไปสนับสนุนเขาให้มีอำนาจ ไปหยุดยั้งกระบวนการต่างๆครับ ไปแทรกแซงกระบวนการต่างๆครับ จนคดีความไม่ขยับเขยื้อน ล่าสุดนะครับ feedback ออกมา พยานเองกลับคำครับ กูถามพวกมึงหน่อยครับ อย่างนี้ครับ ที่บอกว่า หูหนวกตาบอดที่จะไปอภิปรายนายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยครับ เขาหูหนวกตาบอดหรือมึงเนี่ยหูหนวกตาบอดครับ ช่างสมเพชเหลือเกินครับ มึงจะมาหนุนหลัง มึงจะมาค้ำเขาเนี่ยครับ อยู่นิ่งๆไม่มีใครว่าหรอกครับ แต่นี่แสดงออกเหลือเกินครับ เขาทำชั่วช้าทำทุกอย่างครับ เข้าไปแทรกแซงกระบวนการต่างๆ ที่พวกมึงอ้างบอกว่าถ้าแทรกแซงกระบวนการเรื่องเขากระโดงเรื่องฮั้วสวครับ จะจัดการทันทีครับ มึงจัดการตรงไหนกูถามพวกมึงหน่อยสิครับ ฮะ มึงทำอะไรเขาได้ครับ เขาไม่เอาตีนเหยียบปากมึงก็บุญแล้วครับ ในชั่วโมงนี้เขามาเอาตีนล้วงปากพวกมึงก็บุญแล้วครับ เขาไม่ได้เกรงกลัวพวกมึงเลย ในสังคมแบบนี้ครับ มึงเป็นคนก่อไฟ มึงเป็นคนจุดสตาร์ทให้เขาเดินเครื่อง เขาจะไปติดเทอร์โบ เขาจะไปทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขาครับ แต่คนที่ไปสตาร์ทเครื่องให้เขาเดินนั่นก็คือมึง มันเป็นจุดเริ่มต้น แล้วมึงบอกว่ามึงจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยครับ มึงบอกว่าอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเลือกอนุทินชาญวีรกูลเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรนะเพื่อให้อนุทินนี่ครับ ไปยุบสภา มันยุบสภาไหมล่ะครับ มันยุบซะหมดเลย ยุบขบวนการครับ ไปรื้อขบวนการที่พี่น้องประชาชนเห็นกันทั้งประเทศ ว่ามันมีการฉ้อฉลมันว่ามันมีการเอาที่ดินของรัฐเนี่ยไปเป็นที่ของตัวเองครับ แม้กระทั่งการเลือกตั้งสวก็มีการฮั้วกันเข้ามาครับ จนแต่งตั้งองค์กรอิสระจนจะครบอยู่แล้ว ตรงไหนที่มันไม่ได้ครับ เห็นล่าสุดนี่ครับนะเอาเงินอุดหนุนเอาเงินภาษีพี่น้องประชาชนนี่ครับ ไปอุดหนุน มหกรรมแข่งรถกับมอเตอร์ GP เห็นไหมฮะใครได้ประโยชน์ พี่น้องประชาชนเสียประโยชน์ใช่ไหมครับ เงินภาษีพี่น้องประชาชนครับ มีกี่คนที่ได้ประโยชน์จากส่วนนี้ครับ เหมือนพี่น้องประชาชนนี่ครับ ไม่มีปากมีเสียงอะไรเลยครับ ไม่มีใครเรียกร้องอะไรเลย แต่จะฟากฝั่งหนึ่งครับกระดิกก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้ เยี่ยวยังผิดนะอีกฝั่งหนึ่งทำความเสียหายให้กับสังคม นโยบายแต่นโยบายนะครับ มีประโยชน์ทับซ้อนทั้งนั้นครับ เอาให้เฉพาะพวกเดียวกัน ไม่คำนึงถึงพี่น้องประชาชนละครับ แม้แต่น้ำท่วมที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ครับ ยังแสวงหาผลประโยชน์ตัวเองครับ ผลประโยชน์ตัวเองยังไงครับ ก็ไปแสวงหาคะแนนไงประกาศกันคมๆครับ ผมพูดถึงการเยียวยาครับ การช่วยเหลือภัยน้ำท่วม พูดเช้าก็เย็นออกมาเลยครับ นั่นหมายความว่าไงครับ และไอ้ส่วนอื่นที่เขาท่วมแล้วครับ ต่างจังหวัดอื่นแล้วครับ มึงจะช่วยเฉพาะไอ้ตัวที่ให้คะแนนเสียงพวกมึงเท่านั้นเองไม่ใช่เหรอ กูก็เห็นนะว่ารองหัวหน้าพรรครัฐมนตรีต่างๆนะครับ ออกไป action ครับ ไปเป็นแกนนำประชาชนไปสร้างภาพครับว่าพี่น้องประชาชนในเขตของตัวเองนี่ครับ โดนน้ำท่วมเยอะกว่าคนอื่นครับ น้ำขังนานกว่าคนอื่น ทั้งที่ตัวเองนี่ก็เป็นรัฐมนตรี ช่างไม่อายหมามันเลยครับ มึงก็สั่งการไปสิครับ จะแก้ไขยังไงครับ เพราะมึงเป็นรัฐบาล จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงก็แล้วแต่ครับ จะกักน้ำที่ไหน จะเอาน้ำไปลงที่ไหนครับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลอยู่แล้วครับ แต่นี่ไม่อย่างนั้นครับ จะไปเอาซีนไงไปเอาคะแนนเสียงไง ปรับการเงินช่วยเหลือครับน้ำท่วม เขตไหนบ้างล่ะครับ อย่าลืมว่ามันเป็นเฉพาะเขตนะ ตกลงละเป็นมวลชนเฉพาะของพวกมึงใช่ไหมครับที่มีสิทธิ์นะ นี่แหละ ความเหลื่อมล้ำในสังคมมันเกิดขึ้นนะ ยิ่งร้ายกว่านั้นที่ผมพูดให้ฟังนี่ครับ พยานปากต่างๆเนี่ยว่า กับคำให้การนี่ครับ นี่แหละครับมันสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมือง ตกลงคนทำผิดจริงๆนี่ครับ ไม่ได้รับโทษทัณฑ์จาก นะ กฎบ้านกบินเมืองเลยครับ แต่ไอคนที่ทำเพื่อประเทศชาติ สละแล้ว ซึ่งความสุขของตัวเองเนี่ยครับ ไปนอนอยู่ในคุกนั่นครับ ผมถึงบอกว่าบ้านเราเนี่ยมันระยำได้ที่ อัปรีย์จริงๆต้องบอกงั้นนะ มีผู้บริหารแบบนี้ เห็นแก่พรรคพวกเห็นแก่ตัวเองครับประโยชน์ตัวเองเป็นใหญ่ รวยมหาศาลครับ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง แต่ บ้านที่ตัวเองอยู่ยังคลาคาซังอยู่เลยยังเถียงกันอยู่เลยว่าที่ดินที่ตัวเองไปปลูกสร้างเนี่ยครับเป็นของใคร ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะออกมาอยู่ข้างนอกครับ ผมจะไม่ให้ใครเลยคอรหานินทาเลยครับแต่นี่ยังหน้าด้านหน้าทนครับ ยังอยู่ที่เดิม มีหนำซ้ำไม่หือไม่อือเลยครับ นี่แหละครับ คนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีเสียสละเพื่อพี่น้องประชาชน แม่ เห็นไปเยี่ยมทหารหลั่งน้ำตานะครับ ผมเห็นแล้วมันทุเรศครับ พี่น้องมั่นใจขนาดไหนแล้วว่า คนที่นำประเทศชาตินะครับถ้ามันอ่อนแอแบบนี้ครับ ถ้ามันมีจริตเหมือนผู้หญิงแบบนี้ครับ มันจะไปสู้ใครได้ครับเขาเห็นเขาหัวเราะแล้วครับ ใครจะคิดยังไงผมไม่รู้นะผมคิดแบบนี้ครับ ผมจะไม่สงสารคนแบบนี้ เพราะว่าผมโดนมากับตัว อนุทินชาญวีรกูลเนี่ยครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ แม่ของผมเองนะครับต้องเสียชีวิต ผมยังจำใส่ใจเลยครับในช่วงโควิด -19 เนี่ยครับ ถือว่าสาธารณสุขล้มเหลวครับ จะหาที่พัก นะ พักอยู่นะครับ พักรอก็ไม่มี นั่นหมายความว่าการบริหารงานของนายอนุทินชาญวีรกุลนี่ครับ ทำให้ ผู้มีพระคุณของผมนี่เสียชีวิตไปครับผมจึงขอเป็นศัตรูกับมันไปทุกชาติก็แล้วกันนะครับ ใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะครับ ว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ดีเด่น นายกรัฐมนตรีคนนี้ครับ มีจริตจะก้านที่พี่น้องรับได้นะครับ แต่ส่วนผมเองนี่ครับ ผมรับไม่ได้ครับ กับนายกรัฐมนตรีคนนี้ครับ อย่างน้อยครับ เป็นผู้นำคนมันต้องเข้มแข็งครับ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของพี่น้องประชาชนได้ครับ ไม่ใช่อ่อนแอนะ เอาน้ำตามาอ้างหน้าพี่น้องประชาชนครับ แล้วพี่น้องประชาชนจะพึ่งพาใครได้ครับ ก็ฝากไว้ให้คิดครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ